สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆค่ะ กองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดประกวดสุนทรพจน์ ปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนภูมิใจในสถาบันหลักของชาติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพน้อยที่หนึ่งจัดการประกวดสุนทรพจน์ระดับภาคในหัวข้อเยาวชนรักสถาบัน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญ ความภาคภูมิใจ เกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติและยกย่องเชิดชูยึดมั่นพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งเอกราชและอธิปไตย โดยมีตัวแทนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ครอบคลุมจากพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งจาก ยี่สิบหก จังหวัด เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทำการคัดเลือกจากคณะกรรมการที่มีประสบการณ์ การใช้อักขระและภาษาที่สวยงาม มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ทั้งนี้ผู้ที่ชนะเลิศได้รับรางวัลเป็นเงินสดพร้อมโล่รางวัลและใบประกาศนียบัตรซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อเยาวชนรักสถาบันของกอรมนภาคหนึ่งได้แก่นางสาวกฤติยาพรหัตถมาศจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทเป็นตัวแทนไปแสดงผลงานระดับประเทศและรับรางวัลเชิดชูเกียรติจากกอรมน ไปฟังบางช่วงของสุนทรพจน์ค่ะ
ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่าน ท่านทรงชุบชีวิตเด็กและเยาวชน ให้ได้รับการศึกษาอย่างทัดเทียมกันค่ะ และดิฉันก็เป็นเด็กอีกคนหนึ่งค่ะ ที่มีปัญหาทางด้านครอบครัว พ่อและแม่ของดิฉัน ท่านได้แยกทางกันค่ะ จนทำให้ดิฉันต้องเกือบหมดโอกาสทางการศึกษา แต่ท่านเชื่อไหมคะ ว่าความโชคร้ายก็มีความโชคดีซ่อนอยู่เสมอค่ะ คุณครูที่ท่านเคยสอนดิฉัน ท่านได้แนะนำให้ดิฉันมาเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทแห่งนี้ ด้วยว่าเป็นโรงเรียนประจำที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ได้รับการศึกษาและที่พักแก่เด็กด้อยโอกาสแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมทั้งช่วยส่งเสริมทักษะอาชีพต่างๆ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระทางครอบครัว การที่ได้มาเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทแห่งนี้ คือการที่ได้มาเป็นเมล็ดพันธุ์พืช ที่พร้อมจะเจริญเติบโตอย่างแข็งแกร่ง สามเสาหลักสำคัญของประเทศชาติ คือเข็มทิศนำทางในการดำรงชีวิตทางด้านความรู้ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อพัฒนากายใจให้สมดังเป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ ดังสำนวนที่ดิฉันขอกล่าวว่า ลูกราชประชา รักสถาบัน ยึดมั่นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของการฝึกบ้างค่ะ แม่ทัพภาคที่สามได้ตรวจเยี่ยมการฝึกผสมบาลานทอส ยี่สิบสามขีดสี่ ค่ะ พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามตรวจเยี่ยมการฝึกผสมรหัสบาลานทอส ยี่สิบสามขีดสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยสหรัฐ โดยแม่ทัพภาคที่สามได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปและตรวจการฝึกปฏิบัติการเคลื่อนย้ายกำลังพลด้วยเฮลิคอปเตอร์กองทัพภาคที่สามได้มอบหมายให้กองพลทหารราบที่สี่เป็นหน่วยรับผิดชอบการจัดการฝึกโดยกองทัพบกสหรัฐอเมริกาจัดครูฝึกจากหน่วยรบพิเศษ โอ ดี เอ หนึ่งสามหนึ่งสาม และ โอ ดี เอ เก้าสองสองสอง จำนวนสองชุดปฏิบัติการรวม ยี่สิบ นาย และกองทัพบกไทยจัดจากกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สี่ และกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองพลทหารม้าที่หนึ่งจัดกำลังพลหน่วยละสองชุดปฏิบัติการชุดละ สิบสอง นาย รวม สี่สิบแปด นาย โดยทำการฝึกที่สนามยิงปืนทราบระยะมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งการฝึกในครั้งนี้เป็นการฝึกเพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนขีดความสามารถของกำลังพลอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยได้เยือนชายแดนใต้เพื่อรับทราบสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พลตรีเฉลิมพงษ์คงบัว เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและคณะ ได้ต้อนรับนายเปโดรสวาเลน เอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเข้าเยี่ยมเยียนและแนะนำตัว ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ และรับทราบข้อมูลสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนหารือแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือด้านต่างๆระหว่างกัน โดยพลตรีเฉลิมพงศ์กล่าวต้อนรับและขอบคุณที่มาเยี่ยมและรับฟังเรื่องราวข้อเท็จจริงของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผู้คนภายนอกยังคงเกิดความเข้าใจผิดต่อเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันเหตุการณ์ดีขึ้นตามลำดับสถิติของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อยลงสืบเนื่องด้วยส่วนหนึ่งเกิดจากความร่วมมือจากประชาชนที่ให้ความร่วมมือช่วยกันกับหน่วยงานรัฐเพราะประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้องการความสงบสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีและไม่มีใครเห็นด้วยกับความรุนแรงในทุกรูปแบบปัจจุบันนี้ด้านเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวดีขึ้นมากในนามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นด้านการดูแลประชาชนรัฐบาลไทยให้ความสำคัญและให้สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันไม่มีการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยือนของคณะทูตในครั้งนี้จะส่งผลให้ผู้คนทั้งในและนอกพื้นที่รวมไปถึงต่างชาติจะเข้าใจและรับรู้ถึงข้อเท็จจริงของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากยิ่งขึ้น ไปต่อกันที่เรื่องราวการช่วยเหลือประชาชนค่ะรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ส่งมอบให้กับได้ส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พลตรีอมฤตบุญสุยารองแม่ทัพภาคที่หนึ่งส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของนางสมศรีแสงอรุณอายุ หกสิบสาม ปีณ บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ ห้า บ้านกระบกเตี้ย อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระบรมราโชบายให้ทุกภาคส่วนช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและได้ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทางบริษัทมังกี้อีทีจำกัดมีโครงการสานฝันผู้ยากไร้ในต่างจังหวัดซึ่งเป็นโครงการที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างจังหวัดให้มีบ้านเป็นของตนเองและยังเป็นสื่อกลางให้กับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนหน่วยงานท้องถิ่นให้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อชุมชนสอดคล้องกับกิจกรรมจิตอาสากองทัพภาคที่หนึ่งจึงได้ร่วมกันดำเนินการสร้างบ้านให้กับครอบครัวของนางสมศรีซึ่งมีเพียงรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเท่านั้นในการนี้ทางกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าในฐานะหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่หนึ่งจึงได้มอบหมายให้กำลังพลจิตอาสากองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดลงพื้นที่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและชาวบ้านดำเนินการจัดสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทมังกี้อีทีจำกัดบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทรสิตาซีฟู้ดจำกัดบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนในโอกาสนี้รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งยังได้มอบเงินและสิ่งของพร้อมถุงยังชีพให้กับสี่ครอบครัวและทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกจำนวน ยี่สิบ ทุนจาก ห้า โรงเรียนและ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกด้วย รองแม่ทัพภาคที่สองได้ลงพื้นที่ติดตามการตรวจประเมินผลตามโครงการควบคุมสถานภาพสิ่งอุปกรณ์ด้วยระบบสารสนเทศและการดำเนินการตามมาตรฐานการดูแลพลทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพลตรีวรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์รองแม่ทัพภาคที่สองในฐานะประธานกรรมการตรวจประเมินผลตามโครงการควบคุมสถานภาพสิ่งอุปกรณ์ด้วยระบบสารสนเทศล็อกสมิธและการดำเนินการตามมาตรฐานการดูแลพลทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะชุดตรวจกลุ่มที่หนึ่งเดินทางมาตรวจประเมินผลตามโครงการควบคุมสถานภาพสิ่งอุปกรณ์ด้วยระบบสารสนเทศส่งกำลังบำรุงล็อกสมิธของคลังเชื้อเพลิงและน้ำมันอุปกรณ์และการดำเนินการตามมาตรฐานดูแลพลทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้หน่วยดำเนินการในระบบล็อกสมิธให้ครบทุกขั้นตอนพร้อมกับบันทึกข้อมูลสถานภาพให้ถูกต้องครบถ้วนรวมถึงพัฒนาการควบคุมสถานภาพสปของหน่วยอย่างมีประสิทธิภาพและเน้นนโยบายการควบคุมกำกับดูแลการจัดการประกอบเลี้ยงการดูแลโรงเลี้ยงโรงนอนห้องน้ำห้องส้วมตามมาตรฐานการดูแลพลทหารให้สามารถปฏิบัติได้ถูกต้องเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งกองทัพภาคที่สอง คุณผู้ชมคะกองทัพบกยังคงดูแลน้องๆทหารกองประจำการอย่างต่อเนื่องนะคะได้จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์สมัครงานโครงการจัดจ้างงานเพื่อน้องทหารที่กำลังจะปลดประจำการร่วมกับผู้ประกอบการบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ กองทัพบกโดยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์พื้นที่เกียรติกายได้จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การสมัครงานโครงการจัดจ้างงานเพื่อทหารปลดประจำการซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดโดยมีผู้ประกอบการในเครือเจริญโภคภัณฑ์อาทิแมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สัญจรมาให้ข้อแนะนำและสำรวจความต้องการของน้องทหารกองประจำการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนติดตามการใช้งานเว็บไซต์ job for thai army dot com ของกำลังพลในหน่วยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการประกอบอาชีพหลังปลดประจำการค้นหาแนวทางในการสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้กับทหารกองประจำการและครอบครัว สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกก็ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในการท่องเที่ยวในหน่วยทหารนะคะได้นำเยาวชนนักศึกษาวิชาทหารและอินฟลูเอนเซอร์ของกองทัพบกไปทัวร์รั้วทหารในดินแดนอีสานค่ะ สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกโดยพลโทพิชโชติสุดผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกได้นำเยาวชนนักศึกษาวิชาทหารและกำลังพลสายอินฟลูเอนเซอร์ของกองทัพบกสัญจรในกิจกรรม Army Land พาทัวร์ดินแดนทหารพื้นที่ภาคอีสานโดยได้ไปเช็คอินกันที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามาสูรจังหวัดอุดรธานีค่ะซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นค่ายสุนทรธรรมธาดาโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสามกองพลทหารราบที่สามเป็นหน่วยงานรับผิดชอบสำหรับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่กองทัพสหรัฐใช้เป็นสถานีเรดาร์ในช่วงสงครามเวียดนามเป็นสถานีเรดาร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ปัจจุบันแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เปิดให้ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เที่ยวชมอุโมงค์ใต้ดินซึ่งถูกสงสัยว่าเป็นคุกลับของ ซี ไอ เอ ภายในมีลักษณะเป็นทางเดินยาวกว่า สามร้อย เมตรมีประตูเข้าออกอุโมงค์แห่งนี้ใช้ในการเคลื่อนย้ายหรือเก็บอุปกรณ์สายสัญญาณสื่อสารให้รอดพ้นจากฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้ยังได้นั่งรถเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีด้วยค่ะในโอกาสนี้ยังได้นำเยาวชนไปที่คำชะโนดวังนาคินสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี
อ่าจริงๆก็คือไม่ทราบเลยค่ะว่าในแหล่งในค่ายทหารนะคะจะมีพิพิธภัณฑ์หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวก็คิดว่าจะแบบมีแค่ทหารมาฝึกอย่างเดียวค่ะก็คือรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มากกว่าที่เราคิดในเมื่อก่อนนะคะมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็มีข้อคิดต่างๆหรือว่า จุดประสงค์ที่เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกค่ะ
ของผมก็ คำว่าทหารผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กก็ เหมือนกับคำว่าทหารก็มีการรบ กันมันก็มีความโหดเหี้ยมครับผม ก็ตั้งแต่เข้ามาได้รู้จักในรั้วของทหารก็ แตกต่างอย่างที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยครับก็คือแบบมีอย่างอื่นที่เราไม่เคยได้ยินมาไม่เคยได้รู้มาก่อน ก็เข้ามาได้เรียนรู้ก็รู้สึก ดีอย่างยิ่งครับ
ที่กองพลพัฒนาที่หนึ่งนะคะได้จัดโครงการ Army Farm เพื่อเผยแพร่พัฒนาต่อยอดโครงการทหารพันธุ์ดีให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรค่ะพร้อมทั้งได้สอดแทรกการสัมมนาภาษานิวเจนให้มีระเบียบวินัยมีน้ำใจความสามัคคีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ติดตามได้จากโครงการสัมมนาภาษานิวเจนค่ะ
ลุยกันต่อกับกิจกรรมสัมมนาภาษา New Gen คราวนี้น้องๆ จะได้นำเสนอผลงาน และร่วมกันสัมมนาในแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ในหัวข้อสำคัญ สาม เรื่อง ได้แก่ The Future of Thailand Education Development in Mind และ Amazing Volunteer ทุกคนได้ปลดปล่อยผลผลิตทางความคิด และศักยภาพด้วยการตกผลึกองค์ความรู้ ด้วยการ brainstorming เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูกัน
จากการ brainstorming นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หัวข้อนะคะเด็กๆเราจะ present ออกมาอย่างไรได้บ้าง ขอให้เวลาในการ present ทีมละ สอง นาที
สำหรับ New Gen ทีมที่ หนึ่ง ไอเดียก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับแนวคิด The Future of Thailand เช่น หนึ่ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศสู่อันดับที่ หนึ่ง ของโลก สอง ประชาชนมีจิตอาสารู้จักช่วยเหลือกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคี สาม ส่งเสริมให้มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ สี่ ใช้พลังงานหมุนเวียนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและชั้นบรรยากาศ ห้า ใช้หุ่นยนต์การเกษตร หก เพิ่มหลักสูตรนอกตำราเรียน เจ็ด เรียนรู้จากของจริงเพื่อการต่อยอดที่มากขึ้น
ประเทศไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมากๆนะครับ ก็อยากให้คนในประเทศนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรานะครับให้แบบว่าขึ้นไปในอันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ
มาถึง New Gen ทีมที่ สอง นะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน กับแนวความคิด Education Development in Mind เช่น หนึ่ง พัฒนาสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายในการเรียน สอง รู้จักเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว สาม สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ สี่ ส่งเสริมระบบการเรียนออนไลน์มากขึ้น ห้า เรียนตามสิ่งที่สนใจ หก เน้นการปฏิบัติลงมือทำ เจ็ด ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ แปด ปลูกฝังจิตอาสา เก้า เพิ่มเทคโนโลยีในระบบการศึกษา
โดยพวกเรานะคะเลือกที่จะพัฒนาระบบการเรียนรู้ของแหล่งการเรียนรู้ค่ะ โดยการพัฒนาอาคารเรียน พัฒนาสถานที่เพื่อให้นักเรียนหรือนักศึกษาทุกคนได้ผ่อนคลายในการเรียนมากขึ้นค่ะ
และสำหรับ New Gen ทีมสุดท้ายก็จัดว่าเฉียบไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ กับแนวคิด Amazing Volunteer หนึ่ง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง ผู้คนในสังคมรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม สี่ ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม ห้า รู้จักทำประโยชน์ร่วมกับผู้อื่น หก จิตอาสาเป็นส่วนหนึ่งของทุกกิจกรรม และเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตและการศึกษา
หนึ่งเลยนะครับจิตอาสาช่วยให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับสองเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนที่ไม่รู้จักกันนะครับมาช่วยเหลือกัน
ขอชื่นชมเนาะเด็กๆขนาดเวลาในจำกัด แต่ว่าหนูสามารถที่จะพรั่งพรูความรู้ได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คือสามารถทำสารานุกรมได้เลยนะคะเก่งมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้ทุกกลุ่มหน่อยเก่งมาก
สำหรับการจัดกิจกรรมสัมมนาภาษา New Gen ของกองพลพัฒนาที่ หนึ่ง ภายใต้การสนับสนุนของกองทัพบกในครั้งนี้ จากภาพที่เห็นแนวคิดที่ได้ยินทำให้เราเห็นถึงความฉลาดของคน New Gen ที่มั่นใจว่าจะเป็นกำลังสำคัญของชาติและสังคม พร้อมจะเดินเคียงข้างกับคนไทยทุกเจน ด้วยความเคารพในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน กองทัพบกสนับสนุนและยกย่องคน New Gen ที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างชาติ
เป็นยังไงบ้างคะกับความคิดเห็นของเด็กๆ New Gen สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ
การสัมมนาผู้พี่ให้ความรู้อะไรมากมายให้กับพวกผมมากเลยนะครับ ทั้งความรู้ด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษ การสะกดคำยังไง พูดยังไงครับผม แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่พวกพี่จัดให้ผมเล่นแบบในหอประชุมครับ สนุกมากเลยครับ ขอขอบคุณทางกองทัพบกด้วยนะครับ
คำว่าจิตอาสา มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ถามว่าทำไปแล้วเนี่ยใครได้สังคมได้สุดท้ายมันตกที่ตัวเราใช่ไหมครับ ถ้าสังคมดีเราก็จะได้ประโยชน์นั้นดี อย่างเช่น การที่เราไปช่วยกวาดพื้นกวาดถนนทำประโยชน์ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันก็คือภาพส่วนรวมที่ดี สุดท้ายสุดถนนที่เราเดิน ถนนที่เราใช้ร่วมกับคนอื่นเขา มันก็จะสะอาดน้ำก็จะไม่ท่วม บ้านเราก็จะไม่ท่วม เราก็จะไปเดินไปไหนก็สะดวกเช่นกันใช่ไหมครับ คนละมือคนละเล็กคนละน้อยช่วยกัน
รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดนอกที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณพื้นที่ฝึกธงชัย ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร พันเอกสุพรเทพชัยยง รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่สาม เป็นผู้แทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่สาม ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดนอกที่ตั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยขึ้นตรงกรมทหารราบที่สาม และหน่วยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สาม และได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมการฝึกของกำลังพลสำรอง บัญชีหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สาม ณ บริเวณพื้นที่ฝึกธงชัย ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร อีกทั้งยังได้ร่วมกิจกรรม มอบสิ่งของให้กับนางบุญเรืองขันธศิลป์ ซึ่งเป็นผู้ป่วยชราภาพ ป่วยติดเตียง อีกทั้งยังเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ จนไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ รวมทั้งได้ร่วมเดินทางไปมอบทุนการศึกษา เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชน โครงการพี่ทหารสานฝัน ให้กับนักเรียนโรงเรียนคำเพิ่มวิทยา ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร จำนวน ยี่สิบ ทุน รวมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนดังกล่าวด้วย ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนนาอ้อวิทยาจังหวัดเลย พันโทจิรพงษ์จรรรำ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปด ผู้แทนแม่ทัพภาคที่สอง เข้ามอบทุนการศึกษา คอร์สเรียนภาษาอังกฤษครูณออนไลน์ ตามโครงการพี่ทหารสานฝัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห่วงที่สอง ให้กับน้องนักเรียนโรงเรียนนาอ้อวิทยา และโรงเรียนปากชมวิทยาจำนวน สี่สิบ ทุน มูลค่าทุนละ แปดพัน บาท คิดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อย แต่ยังขาดทุนทรัพย์ ในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดควบคุมที่ เก้าห้าสาม ชุดสันติสุขที่ สามศูนย์สอง จัดกิจกรรมระดมความคิดในหัวข้อการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนมหัตวะอิสลามียะบ้านเมืองน้ำใสหมู่ห้าตำบลตะโลฮะลออำเภอรามันจังหวัดยะลาเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้รู้รักสามัคคีมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งในกิจกรรมมีการมอบเข็มกลัดและแสดงสัญลักษณ์ วี อาร์ ไทย มีการมอบของรางวัลให้กับนักเรียนที่ร่วมตอบคำถามซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีอีกทั้งยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยอีกด้วย มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ สิบสอง กรกฎาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จอร์จ อีสต์แมน นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ผู้ผลิตฟิล์มถ่ายภาพม้วนโกดัก เกิดที่เมืองวอลเตอร์วิลล์ มลรัฐนิวยอร์ก ผู้พยายามพัฒนาระบบการถ่ายภาพและล้างอัดภาพ จนสามารถผลิตฟิล์มม้วนได้สำเร็จในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับสิทธิบัตรในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในปีเดียวกันนี้ได้ประดิษฐ์กล้องโกดักจนสมบูรณ์นับว่าเป็นกล้องตัวแรกที่ออกแบบใช้กับม้วนฟิล์มโดยเฉพาะ ต่อมาได้พัฒนาผลิตกล้องถ่ายภาพหลายรุ่น และโกดักบราวนี่ที่วางขายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราคาเพียงหนึ่งเหรียญสหรัฐ ได้รับความนิยมมากที่สุด ส่งผลให้การถ่ายภาพที่เคยยุ่งยาก กลายเป็นงานอดิเรกของคนทั่วโลก สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศในที่ประชุมคณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินว่าจะให้มีการเลิกทาสซึ่งเป็นจุดกำเนิดในการตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยและการดำเนินการต่างๆในการเลิกทาสโดยพระองค์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างแก่บรรดาเจ้านายและขุนนางด้วยพระบรมราโชบายที่ละมุนละม่อมการเลิกทาสนี้ใช้เวลานานถึง สามสิบ ปีโดยไม่มีการต่อต้านเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใดตามพระราชปณิธาน หมดเวลาของ We Are Soldiers วันนี้แล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมและทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ